ปรางประธานวัดวรเชษฐเทพบำรุงมีขนาดใหญ่ทรงเรียวสูงบนฐานประทักษิณในผังย่อมุมไม้20แต่ละมุมมีเสาหัวเม็ดทรงมันพนักระเบียงเตี้ยเจาะช่องเป็นรูปกลีบดอกบัวเรียงราย องค์ปรางรองรับด้วยฐานบัวลูกฟักซ้อนลดหลั่นกัน3ฐาน ชั้นรัดประคต5ชั้นประดับกลีบขนุนและบันแถลง บันไดทางขึ้นมี4ทางโดย3ด้านเป็นมุกประดิษฐานพระพุทธรูป ยกเว้นทิศตะวันออกเป็นทางเข้าไปในเรือนธาตุ เจดีย์ทรงปราสาทยอดมีขนาดใหญ่บนฐานประทักษิณสูง องค์ระฆังเพิ่มมุมเหมือนฐานบัลลังก์รองรับยอดที่เป็นบัวทรงคลุ่ม มีการเจาะช่องประดิษฐานพระพุทธรูปทั้ง4ด้านประดับด้วยปูนปั้นลายพันพฤกษา นับเป็นโบราณสถานที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่มาก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย